สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็จะมา reaction เพลง Too Perfect for You ของ 4EVE นั่นเองหรือว่าเพลงสวยเลิศเชิดชื่อเพลงภาษาไทยเนาะก็เป็นสวยเลิศเชิดนั่นเอง comeback ล่าสุดก็ไม่ได้ถ่าย reaction เพลง WOO ตอนแรกรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอันนี้เพลงลูกค้าหรือเปล่าอาจจะไม่ต้องถ่ายก็ได้ไม่ใช่แบบซิงเกิลตัวเองสรุปว่าเพลงนี้ก็นับเป็นเพลงซิงเกิลของ 4EVE ด้วยถึงแม้จะเป็นเพลงลูกค้าเนาะ แล้วก็ล่าสุดก่อนเพลง WOO ก็คืออัลบั้ม Glow ที่เป็นอิงล้วนนั่นเองคือดีมากตอนนี้ฟังจนแบบร้องตามได้ทุกเพลงแล้วรู้สึกว่าแบบ ชอบทุกเพลงเลยแต่ละเพลงมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ใครยังไม่ได้ดูที่ reaction อัลบั้ม Glow ครั้งแรกก็ไปดูกันได้นะคะขึ้นปกตรงนี้ มีในช่องเลยซึ่งวันนี้ก็จะมา reaction Too Perfect for You น่าจะเป็นเพลงช้าหรือเปล่านะน่าจะฟังสบายๆอะไรงี้ไม่รู้อะไรเลยแต่เขาบอกว่าเป็นแบบปาร์ตี้คนโสดใครไม่โสดห้ามเข้าใครมีแฟนห้ามเข้ามาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ฮึบ โอ้ แค่เปิดมาก็จึ้งแล้ว เหมือนถ่ายที่บ้านคฤหาสน์อะไรสักอย่าง
Perfect for your love, way too perfect for you now. รู้ยังคะว่าเธอน่ะพลาดมาตอนนี้ก็สายไปแล้ว
เฮ้ยฟังสบายๆจริงด้วย
Perfect for your love,
อุ๊ยแซ่บมากชุดอะไรคะเนี่ย
รู้ยังคะว่าเธอน่ะพลาดมาตอน
แล้วถ้านอนแต่ละคนคือแบบไม่มีใครนอนสบายเลยอะ
อาจจะดูมันใจร้าย
อุ๊ยน้องหมา อุ๊ยแฮนน่าผมนี้เข้านะแบบน้ำตาลอ่อนๆน้ำตาลอมชมพู
ไม่มีทางที่ฉันจะ
รู้สึกว่าแฮนน่าหลังๆมานี่เปลี่ยนสีผมบ่อยมากแบบใส่วิกอะ
ไม่ควรร้องไห้
อุ้ยเงินเยอะมากบ้านรวยไปไหนคะ อุ้ยน้องหมา น้องหมาจริงใช่ไหม
Obsessed with my body ที่เธอไม่มีวันได้คืนแต่ฉันรู้เธอคงคิดถึง
อู้ อู้
my lips ไม่ได้
จึ้งนะนาน่า หลังๆมาพี่ฝ้ายนี่ไม่ค่อยเป็นแบบคนเท่ละเป็นแต่นาน่า
เธอเพิ่งจะรู้หรือไงเธอได้เสียฉันไป
อะไรทำกับข้าวทำอาหาร
ตั้งแต่วันที่ไม่เจอ I've been getting
สเก็ตบอร์ดติด glam มากฮัลโหล เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนะคะ อะไรคะเนี่ย เอาเตารีดมาไว้ตรงนี้ ไม่ร้อนเหรอ
และตอนนี้ฉันดีเกินไปแล้วสำหรับเธอ 'Cause I'm too perfect for your
อุ้ยอันนี้
too perfect
ท่านฮุก
now. รู้ยังแค่ว่าเธอน่ะพลาดมาตอนนี้ก็
บ้านดูรวยมาก เป็นแบบเหมือนคนหญิงเหมือนผู้หญิงแล้วก็มี activity ต่างๆที่แบบ แม่บ้านแม่ศรีเรือนทำอะไรเงี้ยแบบเย็บผ้าแบบ
คิดว่าไม่มีใครแท้จะงาน
ทำอาหารอะไรเงี้ย
ฉันต้องทำมันได้ดี
เอ้ยน้องน่ารักจังเลยอุ้ยทาเล็บให้น้องด้วย
Way too hot, way too high, way too pretty, I'm way too fly.
Now you can trick me like before I'm easy if you wanna see me my easy. ตั้งแต่วันที่ไม่มีเธอ
อุ๊ย
I've been getting
ไม่มีใครผมดำเลย ทุกคนผมสีเหมือนแฮนนาปะ อุ๊ยพี่โจผมบอลไม่ชินเลย
มีแต่คนรอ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 
นี่ใส่วิกกันหมดเลยปะ
และตอนนี้ฉันดีเกินไปแล้วสำหรับฉัน
เป็นชมพูบอล บางคนก็ชมพูบางคนก็บอล
รู้ยังแค่ว่าเธอพลาดมาตอนนี้ก็สายไปแล้ว
นี่แหละ อุ้ยหวานมากพี่ฝ้ายเป็นชมพูแบบโอรส
ที่ไม่มีอีก
อุ้ยอันนี้ก็เข้านะ
Too perfect for you.
อุ้ยมีเบรกแดนด้วย เพลงเบาแต่มีเบรกแดน คิดถึงพันตอนย้อมผมมาก น้องหมา น่ารัก
For you.
อุ้ยขนตาจึ้งว่าเมื่อกี้แบบ เห็นชัดเจนเลย ขนตาแบบตั้งมาก รู้สึกว่าก็เป็นเพลงที่ฟังสบายๆ ชิลๆ เรื่อยๆ นั่นแหละ รู้สึกว่า 4EVE ในปีนี้จะไม่ค่อยเน้นเพลงหูแตกเท่าไหร่ จะเน้นแบบเพลงฟังสบายๆ เรื่อยๆ แบบ Starry Night Nude อะไรพวกนี้มากกว่าจะเป็นแบบแนวๆนี้เนาะโวโอโออะไรเงี้ย มา comeback นี้ก็ เหมือนกันก็ฟังสบายๆ เพิ่มเติมคือมี break dance นะจ๊ะ ถึงเป็นเพลงแบบเบาๆก็เต้นได้นะ เต้นสับๆได้ ชุดแต่ละคนคือเหมือนจะเป็นสไตล์ใหม่ๆ ที่ยังไม่ค่อยมีใน MV 4EVE หรือเปล่า เพราะแบบไม่ค่อยชินกับสไตล์นี้แบบความลูกไม้ใดๆ แต่ก็ยังมีความแบบ ดูเป็นคนหนูอะไรเงี้ย ดูแบบเป็นคนรวยอะไรเงี้ย ใช่ ดูเป็นคนรวยที่แอบดื้อนิดนึงเอาแต่ใจ แล้วก็เหมือนความหมายใน MV อันนี้ยังไม่แน่ใจ เพราะว่า ดูครั้งแรกยังไม่ค่อยโฟกัสเรื่องเนื้อเพลงเท่าไหร่ ซีนแต่ละซีนแต่ละคนก็จะมี activity ที่ต่างกันไปเนาะ อย่างของพันช์เราเห็นว่าแบบอยู่ในกองเงินแบบรวยมาก ของพี่ไมค์ไปทำอาหารอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีแบบมีซีนเย็บผ้าทุกคนเย็บผ้า 7 คน แล้วก็แบบ มีซีนนอนอยู่เฉยๆอะไรอย่างนี้ก็มี ซึ่งส่วนมาก activity พวกนี้เรามองว่ามันเป็นแบบเหมือนการบ่งบอกว่าแบบ บ่งบอกความเป็นผู้หญิง ความเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนอะไรนี้ อาจจะโชว์อะไรพวกนั้น อุ๊ย รอบนี้คนที่ produce แต่งเนื้อเพลงให้มีแกลชานี่ด้วยนะ คนที่แต่งแบบ Hot to Hot ที่ดังไวรัลไปทั่วบ้านทั่วเมือง ถึงว่าแบบมีความกลิ่นอายแบบติดแกรมอะไรอย่างนี้ เนื้อหาเพลงมาดูเนื้อเพลงดีกว่า เหมือนประมาณว่าแบบ เฮ้ยตอนที่เราให้ใจไปแต่เธอก็แบบไม่สนใจแล้วพอเราแบบไม่ได้อะไรกับเธอแล้วเธอก็ กลายมาเป็นเธอแบบกลับมาสนใจเราแต่มันก็สายไปแล้วอะไรงี้ซึ่งฉัน move on แล้วจ้ะอะไรประมาณนี้หรือเปล่าเป็นผู้หญิงที่ไม่ยอมให้ตัวเองโดนกระทำแบบผู้ชายเอ้ยไม่ดีอะไรงี้ แต่ว่าตัวเองก็ไม่ยอมโดนกระทำไม่ยอมเจ็บอยู่ฝ่ายเดียวเราก็ต้อง move on ออกมา อะไรประมาณนี้สำหรับเนื้อเพลงหรือเปล่านะ ไม่รู้มั่วล้วนๆวันที่ถ่ายอยู่ของเรานี้ มี T-pop Stage ด้วยเพราะฉะนั้นเราจะไปดู T-pop Stage กันต่อเลยดีกว่าสำหรับเพลงนี้ Too Perfect for You นะจ๊ะ โอเคก็คือแบบว่าเมื่อกี้ถ่าย React ใช่ไหมแล้วก็แวบไปเรียนแป๊บหนึ่งมา ก็หน้าก็อาจจะมอมขึ้นนิดนึงก็ไม่ต้องสงสัยเนาะ <laughs> โอเคมา React T-pop Stage กัน โอ้มาแล้ว จะใช้ชุดนี้ขึ้น stage หรือเปล่านะ เดาเอา ชุดใน MV มีชุดเดียวใช่ปะ ชุดนี้จริงดิโอ้ หันบิดแบบ มองไกลๆยังเห็นอะ
Cause I'm too perfect for your love, way too perfect for you now. รู้ยังคะ
อุ๊ยแฮนไอนะคะ กรีดกรีดกรีด เล่นอะไรกัน <laughs> จริตสองคนนี้คือแบบไม่มีใครยอมใครจริงๆ เลิศเนาะ
อาจจะดูมันใจร้าย
อุ๊ยใจร้าย ร้าย
ไม่มีทาง
อุ๊ยอาไอโตมากอาไอโตมาก
Pretty sexy
แฮนนานี่กลับมาผมบลอนด์อย่าง original ละ
จะกลับไปทำไมให้เธอมาทำร้าย And I'm so
อุ้ยกระโปรงบอลลูนเหรอ
body ที่เธอ
เต้นคนเดียวไปเลยสิคะ
ฉันรู้เธอคงคิดถึง my lips ไม่ได้ตอนที่เธอ
อุ้ยทาลิปด้วย
คงแอบหวังให้เขาได้ดูฉันสักครั้งหนึ่งแต่เสียดายตอนนี้เธอคงโตหนึ่งเธอเพิ่งจะรู้
อุ้ย sex appeal เยอะมากพี่ไมค์แบบมีเสน่ห์มาก
ตั้งแต่วันที่ไม่มีเธอ I'm getting
<laughs> สองคนนี้คือตัวจิก
ใครก็บอกฉัน
จิกกันไปจิกกันมาจิกกล้อง
เธอคิด
โอ้
รอให้ได้ฉันไปครอบครอง
รอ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 
ฉันดีเกินไปแล้วสำหรับเธอ I'm too perfect for your love, way too perfect.
อย่าบอกว่ามีท่าเต้นแค่ท่อนฮุก อุ้ยพี่ฝ้ายหวานมากอ่ะ ชุดตาออมเลิศเนาะ ความแบบขน
ได้ดีอยู่แล้ว Way too perfect you
อุ้ยอันนี้ชุดใหม่ปะใช่ไหม
Way too high, way
บาร์บี้มากชุดนี้อ่ะ
And I'm bossy, now you can treat me like
อุ้ยอันนี้ยิ่งบาร์บี้อ่ะของพันอ่ะ
ตั้งแต่วันที่ไม่มี
และอันนี้คือผมจริงของ 4EVE ทุกคนนะคะ
ใครก็บอกฉันมาเต็มเต็ม
แฮนนาด้วยเพราะแฮนนาผมทองตั้งแต่เกิด
รอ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 ให้ได้ฉันไว้ครอบครอง
ก็มีท่าเต้นท่อนอื่นนะเนี่ยไม่ใช่แค่ฮุก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ท่าเมื่อกี้สวยนะ feel แบบ treat me like a princess มากแบบเจ้าหญิงอ่ะ ราชนิกุลน่ะ อุ้ยนี่เจ้าหญิงมากเจ้าหญิงดิสนีย์มากอายอ่ะ บาร์บี้เลยอ่ะ ทุกคนคือบาร์บี้ มาเบรกแดนซ์มาอุ๊ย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  เออ อุ้ยสวยเลย <laughs> แฮนนาพิงสะโพกอะ อุ้ยสวยมากสวยจัง อุ้ยนี่สวยมาก สวยมาก สวยทุกคนเลยบาร์บี้วิงวิงอ่ะวิงวิง รู้สึกประทับใจมากชอบแบบความบาร์บี้ใดๆที่เหมาะกับเพลงมากชุดบาร์บี้เนี่ยคือถูกต้องรู้สึกว่าเพลงค่อนข้างย่อยง่ายไม่ได้แบบฟังยากขนาดนั้นนะค่อนข้างติดหูอยู่หลังจากที่ฟังมา2รอบถ้วน <laughs> ก็ค่อนข้างติดหูอยู่โดยเฉพาะท่อนฮุกเนาะแล้วถ้าเต้น ท่อนฮุกก็ คิดว่าอาจจะเต้นตามได้ง่ายหรือเปล่าไม่รู้ต้องลองไปเต้นก่อนก็ประมาณนี้สำหรับการ reaction เพลง Too Perfect for You นะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ไปแหละบ๊ายบาย ดึกมากรอ T-Pop Stage ง่วงนอน
'Cause I'm too perfect.